สวัสดีค่ะ โอ้ช่วงนี้นะคะ หยุดงานไป หยุดงานไปสองวันนะคะ หยุดงานวันที่สิบสามแล้วก็สิบสี่นะคะ หยุดงานไปสองวันเลย <laughs> เสียงก็จะแหบแห้งด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดเสื้อให้ลูกค้านะคะ เหมือนตัวสีม่วงนี้นะคะ เป็นงานเสื้อลูกค้าที่สั่ง pre-order เข้ามานะคะ ตัวสีม่วง อันนี้ลูกค้าก็อยากได้สีชมพูนี้นะคะ เป็นชมพูหวานๆแบบนี้เลย อ่า ชมพูนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางผ้าตัดกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้เราก็มาวางผ้ากันนะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยเนาะ ชิ้นหน้าเนี่ยมันจะเป็นรอย รอย อ่า รอยเว้าเข้าไปอย่างนี้นะคะ สำหรับงานตัวนี้ เพราะเราต้องการที่จะเก็บอกนะคะ เราปิดตรงนี้ไป ศูนย์จุดเจ็ด เซน ก็เลยทำให้ช่วงนี้เว้า เราจึงต่อข้างหน้านะคะ เพื่อเราจะต้องการเก็บทรงให้สวยงามนั่นเองเนาะ ต่อข้างหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ มันเป็นเส้นแต่ง อ่า เส้นแต่งที่เราทำให้มันสวยงามได้นะคะ สำหรับงานตัวนี้ ก็ อ่า สำหรับใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะคะ การเรียนการสอนก็นะคะ ก็มีอยู่ในคอร์สสอนตัดเสื้อสตรีนะคะ อันนี้จะเป็นงานเสื้อเกาะเกาะไหล่นะคะ งานเสื้อเกาะไหล่ ซึ่งเมื่อเราสร้าง pattern ออกมาได้สวยงามแล้วเนี่ยนะคะ ก็หลักๆเลยก็คือเกาะไหล่สวยๆ เก็บนะคะ เก็บไหล่ เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บช่วงเนี่ยนะคะ ช่วงตรงเนี้ยนะคะ ด้านหน้าตรงเนี้ย อ่า แล้วก็อกนะคะ ทรงอกของเราให้สวยงาม เกาะไหล่ชุดนี้นะคะ เราสามารถใส่กับอะไรได้บ้างนะคะ เราก็สามารถไปใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ ผ้าถุงงามๆก็ได้ ใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ อ่า เป็นเสื้อเกาะไหล่สวยๆ อ่า ใช้สีพื้น ตัวนี้เรานำเป็นผ้าแพรทิพย์มาตัดนะคะ นำเป็นผ้าแพรทิพย์หรือว่าผ้าไหมเทียม อ่า ไหมเขาเรียกไหมเทียม ไหมแก้มฝ้ายมาตัดนะคะ มา มาเลือกมาตัดกัน ซึ่งผ้าตัวนี้ก็มีความเงาความสวยเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นผ้าไหมสวยๆก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมสวยๆก็ตัดได้เหมือนกัน อ่า งานตัวนี้ก็ เป็นงานที่ลูกค้าถามมาเยอะนะคะ ถามมาเยอะแล้วทำไมไม่ตัดไว้นะคะ ไม่ได้ตัดไว้เลย เพราะว่าเป็น เป็นแต่งาน pre-order เลยนะคะ งานตัวนี้ อ่า ลูกค้าถามมาเยอะจริงๆ ลูกค้า ลูกค้าบอกว่า มีขายหรือเปล่านะคะ ก็คือไม่ได้ตัดไว้ขายอะ่ะ แต่ถ้าสั่งเข้ามาก็ตัด ตัดตาม pre-order นะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์อกจริง สามสิบแปด นะคะ อกลูกค้าอกจริงเลย สามสิบแปด เราก็จะตัดให้ลูกค้าไปได้ประมาณสัก สามสิบเก้า สามสิบเก้าจุดห้า หรือ สามสิบเก้า เนี่ยนะคะ รูดซิปขึ้นไปแล้วเขาจะใส่เป๊ะๆพอดีเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะต้องรวมเยอะไม่ได้ ถ้ารวมเยอะมันก็ไม่ค่อยสวย มันต้องเป๊ะพอดี นะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ให้วัดตัวมาให้ว่าเอาคร่าวๆ ไม่ต้องวัดแบบละเอียดมาก แต่ก็อยากจะได้จุดที่สำคัญสำคัญ ก็คืออกสูงอกห่างนะคะ วิธีวัด เพราะเราจะต้องมาทำตรงเนี้ยให้มันได้ช่วงอกของลูกค้าพอดีนะคะ อ่า เราต้องมาทำตรงนี้ให้ได้ช่วงอกของลูกค้าพอดีเลย เพราะถ้าไม่มีอกสูงอกห่าง มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ เวลาที่เราสร้างแบบ อ่า เราก็เลยจำเป็นมากเลยสำหรับอกสูงอกห่าง นะคะ ก็ถือว่าจำเป็นมากนะคะสำหรับอกสูงอกห่างตัวนี้ แล้วก็โอบไหล่นะคะ ช่วงโอบไหล่ก็สำคัญ เพราะตัวนี้เขาจะเป็นเสื้อเกาะไหล่เนาะ ตัวนี้ก็ต้องให้ลูกค้าวัดมาให้เหมือนกันเนาะ อ่า นี่จะเป็นแขนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเกาะไหล่เกาะแขน เดี๋ยวเราก็จะมากลิ้งกัน ส่วนชิ้นนี้เราจะมีผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ เย็บกลับ เพราะถ้าเราไม่ใช้ผ้าเย็บกลับ เราจะใช้ ม้วนริมตรงนี้เลยเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นรอย นะคะ อย่างอย่างนั้นก็อาจจะเป็นกรณีที่ผ้าไม่พอก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าผ้าเราพอเนี่ยเราเย็บกลับดีกว่านะคะ งานก็จะได้ออกมาสวย นะคะสำหรับงานตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเย็บเสร็จแล้วเราจะเอามาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้มีลูกค้าก็สั่งไป ใส่ก็หลายคนนะคะ หลายคนอยู่เหมือนกัน ใส่กับผ้าถุงกันเนาะ ซึ่งก็เป็นงานที่ไม่ได้โป๊นะคะ เกาะไหล่แบบนี้เป็นงานที่ไม่ได้โป๊แต่เป็นงานที่โชว์ช่วงไหล่นิดนึง อย่างถ้าเราคอสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ คอไม่ยาวมากเราเราอยากจะโชว์นะคะ นิดนึงก็ได้นะคะ ก็สวยดี นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปกลิ้งแล้วไปเย็บกันเลยค่ะ